แต่ยังมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่เราควรตัดสินใจก่อนเข้าไปลงทุนครับ นั่นก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic นะครับ ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออม ผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวม โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ ประเด็นความกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะครับยังเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าเงินเฟ้อยังอยู่ระดับเหนือ 4%ครับทำให้หลาย ๆ ประเทศนะครับต้องออกมารับมือกับเงินเฟ้อครับ อย่างสหรัฐนะครับไบเดนก็รีบคบหากับเจอโรมครับประธานเฟดเพื่อหารือกันเพื่อลดเงินเฟ้อครับ วันนี้นะครับเราเลยจะมาทำความเข้าใจกับเงินเฟ้อมากขึ้น โดยการย้อนดูสถิติครับ แล้วก็ปัจจัยที่เร่งเงินเฟ้อครับ แล้วก็ผลกระทบของเงินเฟ้อครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดู 3 ปัจจัยที่เร่งเงินเฟ้อกันก่อนครับ ปัจจัยแรกนะครับก็คือการพิมพ์เงินหรือการทำ QE นั่นเองครับ เพราะว่าช่วงที่เกิดโควิด -19 นะครับช่วงปี 2020 นะครับเศรษฐกิจหยุดชะงักครับไม่มีการออกมาใช้เงินนะครับแล้วก็มีการล็อกดาวน์ครับทำให้เฟดนะครับต้องพิมพ์เงินออกมาเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจครับพอพิมพ์เงินมาเยอะเกินไปก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อครับแล้วก็ทำให้เฟดตอนนี้ต้องมาขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็กดดันตลาดในช่วงนี้ครับปัจจัยที่2นะครับคือสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนครับจนตอนนี้นะครับมันเริ่มเป็นปัญหาระหว่างรัสเซียกับยุโรปแล้วครับเพราะว่ายุโรปนะครับได้ทำการคว่ำบาตรและงดสั่งน้ำมันจากรัสเซียครับทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกนะครับพุ่งสูงขึ้นและก็เป็นเหตุทำให้เกิดเงินเฟ้อครับปัจจัยที่3ครับคือจีนล็อกดาวน์ครับประเทศจีนนะครับใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ครับทำให้ต้องล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้และก็ปักกิ่งครับประเทศจีนนะครับเป็นหนึ่งในศูนย์การผลิตของโลกเลยก็ว่าได้นะครับทำให้ supply chain นะครับหยุดชะงักการเข้าถึงวัตถุดิบยากขึ้นนะครับทำให้ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคอย่างเรานะครับต้นทุนสูงขึ้นและก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อครับซึ่ง 3 ปัจจัยดังกล่าวนี้นะครับเกิดในช่วงปลายมีนาและก็ต้นเมษาครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นมาถึงณปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยในเดือนเมษากันก่อนนะครับอยู่ที่ 4.65% ครับส่วนในฝั่งของอเมริกานะครับอยู่ที่ 8.3% ครับแม้ว่าจะลดลงจากเดือนมีนานะครับที่ 8.5 แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่สูงสุดในรอบ 40 ปีอยู่ดีครับจากอัตราตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของในเดือนเมษายนในของไทยนะครับแล้วก็ของอเมริกานะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสูงกว่า 2% หรือว่าเป็นนโยบายที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศนะครับตั้งไว้ที่ตั้งไว้ 2% นะครับก็เพราะว่าอยากให้มีเงินไหลเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้นพอเงินไหลเวียนในเศรษฐกิจมากขึ้นคนก็จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจก็จะเติบโตขึ้นครับแล้วก็ยกคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยครับถึงแม้ว่าเราจะอยู่เฉยๆนะครับเงินเฟ้อตามนโยบายของธนาคารกลางนะครับก็อยู่ที่ 2% ครับทำให้เงินเราทุกๆปีนะครับด้อยค่าลง 2% อันนี้ไม่รวมเหตุการณ์อย่างปัจจุบันนะครับที่ทำให้มาเร่งอัตราของเงินเฟ้อครับดังนั้นเราต้องรับมือกับเงินเฟ้อให้ดีครับต่อไปเรามาดูผลกระทบของเงินเฟ้อกันครับในด้านไม่ดีนะครับ มาดูที่ด้านของผู้ผลิตกันก่อนครับ ผู้ผลิตเมื่อต้นทุนสูงขึ้นนะครับ ก็ต้องขึ้นราคาของสินค้าครับ เมื่อขึ้นราคาของสินค้าก็อาจจะขายได้ หรือว่าทำรายได้ได้ไม่ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคอย่างเรานะครับ ก็ไม่อยากซื้อของที่แพงขึ้นครับ พอของแพงขึ้นเราก็จับจ่ายใช้สอยน้อยลง เศรษฐกิจก็ไม่เติบโตครับ แต่เงินเฟ้อครับก็ยังเป็นประโยชน์ของคนบางกลุ่มนะครับ อย่างเช่นคนที่เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ เมื่อเงินเฟ้อราคาของที่ก็เพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อครับ ราคาของน้ำมันนะครับที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ บริษัทกลุ่มน้ำมันก็ได้กำไรมากขึ้นครับ ส่วนแบงค์นะครับที่ช่วงนี้ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับที่ออกมาที่เป็นนโยบายออกมาต่อกรกับเงินเฟ้อนะครับ แบงก์ก็จะได้รับประโยชน์ครับ ต่อไปเรามาดูสถิติของเงินเฟ้อในอเมริกากันครับ ที่เขาบอกว่าสูงสุดในรอบ 40 ปีมันเป็นยังไง จากกราฟนะครับในปี 2022 นะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-5%ครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับในปี 2008 ครับที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับเงินเฟ้อก็ขึ้นไปประมาณ 4-5 เหมือนกันครับ แล้วก็ช่วง 2010 นะครับที่เศรษฐกิจฟื้นฟูที่มีการทำ QE นะครับเงินเฟ้อก็อยู่ที่ประมาณ 4-5%เหมือนกันครับ แต่ว่าย้อนกลับไปดูใน 40 ปีที่ผ่านมานะครับในปี 1980 นะครับเงินเฟ้อขึ้นไปสูงมากเลยครับอยู่ที่ประมาณ 10%ครับซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเงินเฟ้อเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับแล้วก็ลดลงตามไซเคิลของเศรษฐกิจครับ ต่อไปเรามาย้อนดูสถิติของไทยกันบ้างครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก TTB นะครับ ในตัวนี้นะครับจะมีข้อมูล CPI Food Housing และก็ Transport ครับ เรามาดูตัวเลขของ CPI ด้วยกันนะครับ เพราะว่าจะเกี่ยวเนื่องและก็เกี่ยวข้องกับอุปโภคบริโภคของเรามากเลยครับ ก็ในปี 2008 นะครับ ปีที่เกิดวิกฤตซับไพรม์นะครับ ที่ราคาน้ำมันขึ้นไปแตะ 120 เหรียญนะครับ ก็เงินเฟ้อก็ประมาณ 5.19 ครับ และย้อนกลับมาในปีนี้นะครับ ในปี 2022 นะครับ เงินเฟ้อของเราอยู่ที่ประมาณ 4.42 นะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเงินเฟ้อครับเคยขึ้นไปตอนที่น้ำมันขึ้นสูงขึ้นครับ เพราะว่าต้นทุนการขนส่งนะครับสูงขึ้นทำให้ต้นทุนของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคสูงขึ้นครับ แต่ระหว่างนั้นนะครับเงินเฟ้อก็กลับมาอยู่ในอัตราปกติตามนโยบายของธนาคารกลางของไทยครับอยู่ที่ประมาณ 1-3% ครับ ในอดีตที่ผ่านมาครับตัวเลขเงินเฟ้อกับราคาหุ้นนะครับเกี่ยวข้องกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเงินเฟ้อสูงขึ้นครับราคาหุ้นก็จะปรับตัวลงครับ และในช่วงนี้นะครับเงินเฟ้อนะครับเริ่มปรับตัวลดลงถึงแม้ว่าจะสูงอยู่นะครับ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับที่เราควรตัดสินใจก่อนเข้าไปลงทุนครับ นั่นก็คือการเติบโตของเศรษฐกิจครับ หรือว่าดูตัวเลข GDP นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลข GDP ของอเมริกากันก่อนนะครับ ในไตรมาส 1 ในปี 2022 นะครับ GDP ของสหรัฐนะครับอยู่ที่ 3.5%นะครับ แต่ว่าในไตรมาส 4 ปี 2021 นะครับอยู่ที่ 5.5 ครับ แปลว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะครับหดตัวลง 1.5% ครับ ต่อไปนะครับเรามาดู GDP ของเศรษฐกิจไทยบ้างนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจและก็การลงทุนของเราครับ ในไตรมาส 1 ปี 2022 นะครับ GDP ของไทยอยู่ที่ 2.2 นะครับ จะเห็นได้ว่าต่ำกว่าอเมริกานะครับ แต่ว่าในไตรมาส 4 ปี 2021 นะครับ อยู่ที่ 1.8 ครับ แสดงว่า GDP ของประเทศไทยนะครับ เติบโตขึ้น 0.4%ครับ นอกเหนือจากตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ และก็การเติบโตของเศรษฐกิจ หรือว่า GDP นะครับ เราต้องควรดูราคาหุ้นด้วยครับ จากข้อมูลของ CECI นะครับ ข้อมูลณวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ PE ของฮั่งเส็งครับอยู่ที่ 11.7% PE ของเวียดนาม VNI Index นะครับอยู่ที่ 13.9%ในขณะที่เซ็ตบ้านเรานะครับ Set Index อยู่ที่ 19.5%ซึ่งสูงกว่าทั้ง 2 ตลาดนี้ ถึงแม้ว่าเซ็ตนะครับจะพึ่งพาการท่องเที่ยวสูงนะครับ แต่ก็ยังมี PE ที่แพงกว่าเวียดนามครับ เวียดนามที่มีเงินทุนไหลเข้า ย้ายการฐานการผลิต และก็ GDP เติบโตสูงที่สุดในเอเชียนะครับ แปลว่าเวียดนามนะครับมีความน่าสนใจมากๆเลยครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากติดตามตลาด ไม่อยากติดตามความถูกแพงของตลาดนะครับ อยากจะลงทุนยาวๆแบบสบายใจนะครับ ก็อยากจะแนะนำ S&P 500 ครับ เพราะว่าผลตอบแทนสม่ำเสมอมากๆเลยครับ เพราะว่าในปี 1965 นะครับ ข้อมูลจาก Berkshire Hathaway นะครับ ที่ติดตาม S&P 500 นะครับ จนมาถึงปี 2021 นะครับ ให้ผลตอบแทน 10.5%ครับ ซึ่งปี 1965 นี้นะครับ ก่อนที่เงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้นระดับแตะระดับ 10%ด้วยนะครับ ซึ่งระดับผลตอบแทน 10.5%นี้นะครับ ชนะเงินเฟ้อได้อย่างสบายเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลงทุนระยะยาว ก็แนะนำ S&P 500 ครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ S&P 500 น่าสนใจมากๆเลยตอนนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ครับ year to date ติดลบอยู่ประมาณ 14.5%ครับ ก็เป็นจังหวะดีที่จะทยอยเข้าสะสม S&P 500 และก็ถือยาวๆเพื่อชนะเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางตั้งไว้ที่ 2%ครับ นี่ไม่นับรวมเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับในอดีตที่ทำให้ปัจจัยของเงินเฟ้อนะครับสูงขึ้นกว่า 2%อีกด้วยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจลงทุนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic อยากชนะเงินเฟ้อนะครับก็สามารถมาปรึกษาเราได้นะครับ เรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนนี้เช็คลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ